เอา20 ตันทำงานครับผม นี่แหละครับ เวลาขึ้นรถหนักผมก็จะขึ้นเพลาอย่างนี้เหมือนกัน เพลาตัวนี้เป็นเพลา L นะครับผมเพลา L แล้วก็ดามนะครับ ถอดล้อก่อนครับ ไม่รู้ว่าจะเอาจานเบรกออกได้ไหมเอาดุมเบรกออกได้ไหม สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผม หลังจากห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ ช่วงนี้ครับอยู่ที่ร้านครับ ทำสวนทำไร่ครับผมตอนนี้ครับ ทำสวนทำไร่ครับ ตอนนี้รถคอกเบรกติดครับ เบรกหลังติด เบรกหลังฝั่งขวา น่าจะ ลุย ทุ่งนาเยอะครับผมทั้งน้ำทั้งดินทั้งโคลนนะครับ เข้า ตอนนี้ผมกำลังจะถอดดู เบรกติดแบบโอ้โหควันขโมงเลยครับ นี่ครับรถคอก ดูเครื่องมือ เครื่องมือก็ยังเหมือนเดิมครับผม เครื่องมือก็ยังเหมือนเดิมครับ นี่ครับอยู่ที่ร้านครับตอนนี้ครับผม ไม่ได้ไปไหนเลย ว่าจะลงไปจันทร์นะครับผม เดี๋ยวหว่านปุ๋ย เสร็จก่อนหว่านรับรวงเสร็จก่อนนะครับผมก็จะว่าจะลงไปจันทร์นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะรื้อดูนะครับผม รถคอก ตัวยางอะไรดิ ไม่ได้ใช้นานนะครับ เดี๋ยวจะถอดทิ้งนะครับผมถอดออกแล้วก็ เอายางอะไรเส้นใหม่มาใส่นะครับ หายางอะไรขอบ15เก่ามาใส่ก่อน อันตรายครับผม ถ้าเราวิ่งทางไกลเราต้องมียางอะไรนะครับ ถ้าไม่มีนี่แย่เลยครับผม ติดแบบไปไม่ได้เลยนะเนี่ย ติดแบบโอ้โหไปบ่ได้เลยครับควันขโมงโฉงเฉงเลยแหละ สงสัยทั้งน้ำทั้งดินนะครับ เข้าเพราะว่าผม ไปลุยทุ่งนานะครับมานะครับผม แล้วก็มาจอดไว้นะครับ ไม่ได้ล้าง น่าจะเข้าไปแล้วก็ไปทำให้ ลูกปั๊มนะครับผม เกิดสนิมนะครับ เอาง่ายๆลูกปั๊มมันตายนะครับผมเกิดสนิมเพราะว่าเหยียบไปแล้วแล้วก็มันไม่คืนนะครับผมมันไม่คายคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดดูไม่รู้ว่าจะถอดออกได้ไหมนะครับดุมเบรก ลองดูก่อนครับ ห่างหายไปนานเลยครับผมไม่ได้ลงคลิปให้ชมเลยครับ ดูดิ วิ่งมาแบบควนขโมงโฉงเฉงเลยแหละ แม็กบรรทุกนะครับผม ยังเงาแวบเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เพิ่งจะมีแดดให้เห็นนะครับผม เพิ่งจะมีแดดให้เห็นนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาลื้อดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลื้อกันดู เดี๋ยวหาอะไรมานอนนะครับผม แล้วก็ถอดยางอะไรออกก่อน ใครสนใจทุเรียนก็ต้นพันธุ์ทุเรียนก็มาเลือกชมได้นะครับผม สวยๆนะครับผม ที่อำนาจเจริญนะครับ ถนนเส้นชยางกูลนะครับผม อำนาจเจริญ เลิงนกทามุกดาหารนะครับผม อยู่ที่อำเภอเสนางคนิคมนะครับผม เดี๋ยวลงมือเลยครับ ร้อนนะครับ ร้อนแต่เช้าเลย นี่ครับ ตอนนี้ผมกำลัง เดี๋ยวเอาแม่แรงขึ้นนะครับผม แม่แรง 20 ตันนะครับ ยัดใต้เพลานะครับผม ดูยางอะไหล่ดิ สู้ชีวิตมากครับ แตกจนไม่รู้จะแตกยังไง ทั้งแตกทั้งบวมทั้งกลมครับผม ปล่อยออกก่อนพี่น้อง มันจะแตกแท้หำ เบิ่งดิ <laughs> ยางปีเบียดเลย โอ้ย ลมยางหลายเงินนี่ ลมยางเป็นรอยหมดแล้วนี่ ปล่อยออกครับ ดูกระทะอะไหล่ผมก็ยังเป็นกระทะผ่านะครับผม ผมกลัวแต่เบรกมันเป็นร่องนะครับผม แล้วก็ไอ้นี่มันไม่คลาย คลายกลับไม่ได้ มันเป็นสนิม น้ำเข้าเยอะๆ ทั้งน้ำทั้งโคลนเข้าอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ ลมยางหมดหลาย ปล่อยลมออกก่อนครับ อันตรายครับผม ลมยางมันหลายโพดครับ มันจะทั้งบวมทั้งแตก ดูข้างล่าง ช่วงล่าง ปล่อยออกกัน ไม่ไหว เสียว เอา 20 ตันทำงานครับผม นี่แหละครับ เวลาขึ้นรถหนักผมก็จะขึ้นเพลาอย่างนี้เหมือนกัน เพลาตัวนี้เป็นเพลา L นะครับผม เพลา L แล้วก็ดามนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นแม่แรง 20 ตันตัวสั้นเนี่ย เวลาขึ้นใต้ท้องเวลารถหนักเนี่ย มันจะเข้าได้พอดีนะครับผม เพราะว่ามันตัวเตี้ยนะครับ ตัวแค่นี้เอง ตัวมันสั้นนะครับผม แต่ถ้าเป็นตัวยาวนะมันจะยัดไม่ได้นะครับ เวลารถหนัก เพราะว่าเพลาเรากับพื้นถนนมันจะนิดเดียวนะครับผม นี่ครับ ใต้ท้อง ลุยโคลนลุยโคลนมาเต็มที่เลยครับผม ถอดล้อก่อนครับ ไม่รู้ว่าจะเอาจานเบรกออกได้ไหม เอาดุมเบรกออกได้ไหม กระทะโปรนะครับ หนามากๆ ครับผม เดี๋ยว ออกมือเดียวไม่ไหวครับผม เดี๋ยวต้องใช้สองมือ นี่ครับ พอดีเพื่อนๆ มาต้มปลากินครับผม เอาเครื่องมือมาให้ เอาเครื่องมือมาจากอู่นะครับผม เอามาให้นะครับ ตอนนี้ ออกได้แล้วครับ ตอนนี้ครับ รื้อออกกระจายเลยครับผม สิได้ถอดหัวดุมออกมานำนะครับผม มาเฮ็ดข้างนอกนะครับ ตอนนี้แป๊บเบรกปั๊มเบรกผมได้ถอดออกนะครับ ปกติบ่ออกนะครับผม ผมจะถอดหัวดุมออกมาเลย ถอดมาทั้งยวงนะครับผม แล้วก็ล้างลูกปงลูกปืน เปลี่ยนซีล เปลี่ยนผ้าเบรก เปลี่ยนทุกอย่างเลย ทำให้จบไปเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้องถอดออกเลยนะครับผม ถอดเพลาออกเลย ถอดทั้งหัวดุมนะครับผม จิระบียังดีๆอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเช็คดูก่อนนะครับผม ถ้ายังดีก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับผม นี่ครับ กว่าจะทำเสร็จก็ค่ำมืดนะครับผม ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับ ทั้งวิ่งซื้ออะลงอะไร กลับไปกลับมานะครับ วันนี้ครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับ ยากหลายครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ยังไม่ 100% นะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจอดที่อู่นะครับ ทำใหม่อีกรอบนะครับ ไล่ลงไล่ลม ตั้งวงตั้งเบรกใหม่ เช็คความพร้อมใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็กลับมาบ้านนะครับผม มานอนกับลูกชายนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้ผมก็ยังเอารถคอกมานะครับ เพราะว่ามาบรรทุกของนะครับผม เพราะว่า รถคันนั้นไปซ่อมไดแล้วไฟมันชาร์จเกินนะครับ ยังไม่ได้ไปแก้นะครับ ผมยังไม่ได้ไปทำนะครับ ก็เลยใช้คันนี้ไปก่อนครับ แต่คันนี้ก็ยังไม่ได้ไปจอดทำนะครับเนี่ย ยังไม่ได้จอดทำเลย ตั้งแต่นู่นแล้วครับ ตั้งแต่ทำวันนู้นนะครับ ผมก็ขับกลับขึ้นมานะครับ อันนี้ผมจะไปส่งของที่อำเภอหัวตะพานนะครับผม จังหวัดอำนาจเจริญนี่แหละ แต่ว่าผมก็มาจากร้านนะครับ อีกฟากหนึ่งของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แถวป่าดงใหญ่นะครับผม แต่ฝั่งนู้นเห็นผมโทรไปนะครับ หาลูกค้านะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เขาบอกว่าฝนตกนะครับ ฝั่งนู้นครับ นี่ครับผม ตอนนี้ <laughs> ใส่ปุ๋ยครับผม มาใส่ปุ๋ยที่ทุ่งนานะครับ เหลืออยู่ที่สุดท้ายแล้วครับผม อันนี้คือเสร็จแล้วครับ เหลืออยู่ที่สุดท้ายครับ ประมาณสักถังกว่าๆ ก็เสร็จแล้วครับผม อันนี้คือเป็นปุ๋ยเกล็ด 13-0-46 นะครับผม เราจะหนักท้ายนะครับ ตอนนี้นะครับผม ที่ใช้ผมจะใช้เป็น 16-6-26 นะครับผม แล้วก็มีบวกแม็กด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น 18-6-18 นะครับผม บวก ผสมกันนะครับ แล้วก็จะใส่นะครับผม นี่แหละ รถคอกมาครับ ใส่เสร็จนั่นแหละ ถึงจะได้กลับไปร้านนะครับผม ทีนี้ครับ โอเคนะครับผม งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ คอกซิ่งนะครับ เที่ยวไทย TV นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะพยายามทำคลิปให้ชมเรื่อยๆ นะครับ การใช้ชีวิตนะครับผม อยู่บ้านนะครับผม แล้วก็บางทีก็จะออกไปเอาของวิ่งงานบ้างนะครับผม แล้วก็จะมีเรื่องราวให้รับชมตลอดนะครับผม จะพยายามทำคลิปให้ชมเรื่อยๆ นะครับผม หายคิดถึงกันนะครับผม ห่างหายไปนานครับ บ๊ายบายครับทุกท่านครับ ดีครับ